สวัสดีครับ เจอผมบ่าวอ๋อง ชาแนลครับผม พี่น้อง มื้อนี้ถือโอกาสดีครับผม บ่ได้มาโดน มื้อนี้มาต่อนกภูเก้าครับผม มาเล่นนำเซียนยาครับผม มาพร้อมทีมงาน ครบคนเลยครับมื้อนี้ โอ้ คือเสียงนกขันเสียงใหญ่แท้เนาะ เนาะ เพิ่นครับ ทีมงานยืนอยู่เพิ่น โอ้ โอ้ ต้นแก้วก็มีตัวนี้ โอ้ มาเบิ่งเถียงนานกครับบาดนี้พี่น้อง โอ้ เพิ่นละครับ โอ้ หลายคนเลยมื้อนี้ หลายต่อครับผมมื้อนี้ ใส่กันส่วนสันๆ เลยล่ะครับมื้อนี้ นกก็ได้ นี่ครับผม คุณยายสวัสดีครับ นี่สวัสดีครับผม โอ้ ใส่นกไปเนาะครับ มาฮอดก่อน
ถ่ายอยู่
ถ่ายอยู่
สิว่าเอาเปรียบนะ
โอ้ นี่ครับ นกจักต่อเนาะ รถคันนี้เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าต่อครับพี่น้อง คันนี้ห้าต่อ
ถ่ายหลังรถคันนั้นผิดด้วย
โอ้ เบิ่งดูคันนี้จักต่อ เงียบก็ดีครับ โอ้ จักต่อเนาะ นี่เส้นออกครับ โอ้ ยากแล้ว <laughs> ก็จวดตัว โอ้ นี่ครับ สองต่อ ผู้ละต่อเลยครับ โอ้ย นกกะสิแปด
สี่ตัวอยู่นี่
นกกะสิแปด โอ้ 10 ตัวครับมื้อนี้พี่น้อง โอ้ แซมเรียบร้อยครับ โอ้ เป็นตาเหยียบดีแล้ว <laughs> ตัวใดมาครับมื้อนี้
ตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่ครับผม โอ้ เอาครับผม เพื่อนล่ะ
คุยราคาเพิ่นเหียบกันที่พุ่น
คุยแล้วครับเพื่อน โอ้ นี่เจ้าหมานบ่เนาะครับนี่
บ่
โอ้ เนี่ยเพชรดอกคูณมา เพชรดอกคูณ โอ้ ตะโกสามต่อครับผู้เดียวมื้อนี้ ผมก็เหมือนเดิมครับ 29 ครับผม โอ้
ประมาณชั่วโมง
ฝนเนี่ยเพิ่งตกมาแต่เช้าครับพี่น้อง
เอาฉีดประมาณได้ชั่วโมงกว่า
ฉีดหมู่บ้านนี่ บ้านนี้เมื่อคืนก็ตกแม่นอยู่เบิดคืนนี่แหละปัญหามันน่ะ
เอาเอกก็ว่าของเขาในรถมา เอามา
เซียนออสวัสดีครับผม
ครับผม
โอ้ บ่ได้มา เอ้ย ดองเดิน เดินโดนเที่ยครับ
นานๆ ที
จานก็บ่ได้เอามาเด้
ตะโกสวัสดีครับผม
ครับ
เซียนยาสวัสดีครับ โอ้ โดนๆ มาหาครับ
บ่อยู่ในเครื่องใน
นกเต็มเถียงเลยบาดนี้
แต่ว่าผมน้ำแข็งมันก็บ่
พูดแล้วผมออกมา
ไอ้นี่
มีอยู่ มีอยู่
จานเจน
โอ้ นกหลายตัว เบิ่งนกกันครับพี่น้อง โอ้ นกหลายตัวครับ มารอบนี้
กินได้ท้องก็ได้ เอ้า กูก็มาแต่โดนแล้ว มึงก็ว่าสิจำได้
ช่วงนี้มันมีอันบ่หลาย เนี่ยเองว่าท่านหลัง
ไหม
กินข้าวเช้ากันครับพี่น้อง ทีมงานจังค่อยสิลุยกันครับ
เครื่อง แต่งมาจักอัน
ย่าอันนั้นมีบ่ เป็ดเขามีบ่
ผมคิดว่าอยู่ มันบ่ไกลกับเป็ดละ แต่ว่า
บ่ มันบ่ได้กินโดน
ครับผม
เออ
เดี๋ยวก็
มันหลายๆ คนนะ เห็นไหม
จักหน่อย แยกกันใส่นกครับผม
ให้แม่เรียกล่างให้
เอ้า อันมา
ย้ายกัน แยกย้ายกันมาใส่นกเป็นที่เรียบร้อยครับผม ก็เส้นใหญ่ใส่อยู่ฝากผมไปเนี่ย บ่ไกลปานใดครับ ใส่กกดูหมอหมอครับผมพี่น้อง นี่นกเสียงกลางตัวหนึ่ง ขันม้วนม้วนอยู่นี่ครับผม เอ้า คงก็ใส่นี่แหละครับพี่น้องนี่ หันสั้นออกก็สิเวงได้ลองเบิ่งครับผม หาโดดมาเหยียบให้ เอาครับผม ลุ้นนำกันพี่น้อง ว่าสิมีแต้มบ่มื้อนี้ ทีมงานแยกกันไปใส่แล้ว นกก็สิ 10 กว่าต่ออยู่ดอกมื้อนี้ครับผม พอดีมีอาจารย์เพิ่นกับไทบ้านทางนี้แหละครับผม เพิ่นมาใส่น้ำ เพิ่นใส่อยู่กลางทุ่งครับ ก็ 10 กว่าต่ออีหลีแหละครับมื้อนี้ <laughs> เส้นเอกมาได้หม่องใส่ไปบุ ย่างขึ้นมานำกัน แต่ว่าขึ้นมากกนี้ครับพี่น้อง พังกกดูใหญ่ก็ดีเลย กกลามหน่อย สุดยอดเลยครับ เอาครับผม ใส่แล้วก็ลองเบิ่ง บ่คือก็ยังไงครับผม เอาครับ ลุ้นกัน ลุ้นกัน นกภูสิมีคนทำแต้มบ่ครับมื้อนี้ ต่อนกภูเก้า หาวอยู่ครับ ผุนมันอยู่รอภูพี่น้อง ได้ลงมาอยู่ เอาครับผม ผมทีมงานที่เอกใส่ใส่เนาะเนาะ ใส่ละครับ โอ้ มาใส่สามคนครับ หม่องนี้จุ่มนี่ <laughs> มานำนกเสียงใดเนาะ คือมาจุ่มกักแท้ครับ <laughs> เร็วเดียว เสียงมันเสียงกลางอยู่ดีครับว่างั้น
สร้างน้ำอยู่อีกหน่อยเนาะ
เร็วเสียงหน่อย <laughs> เอาครับ มาเห็นอาจารย์ทางไก่ทางเบียอาจารย์สวัสดีครับผม
สายยังไปคนตาตัว
หมานไปเนาะครับ
โอ้ย บ่ นกต่อบ่
มาแต่เฮิงนี่ครับ
ฟังได้ๆ ล่ะ
ชื่อหยัง
โอ้
ชื่อน้อย
เออ ตาน้อย
ตาน้อยเด้อครับ โอ้ เอาคันน่ะ มาต่อดูบ่ครับ รอนี่
มาโดนๆ มาเทื่อนึง
โอ้ โดนๆ มาเทื่อนึง ได้ดูบ่ครับ
มื้อยามใดยามบ่อน
โอ้ ยามใดยามบ่ ใส่กลางทุ่งครับ เห็นแต่สาว ผมกำลังย่างไปนะ โอ้ คือจั่งสาวไม่คนต่อนกแท้ ว่าซั่นดอก
ว่านี่คนมันมาก่อน
โอ้ ต้น ใส่ต้นเก่าสิครับ
ต้นเก่า มาสาวคือตัวเพื่อนนึกว่าหาบั้งไฟไปจับเด่นใส่
<laughs>
แย่มยุ่น ขึ้นมานี่ล่ะ แม่นแล้ว ขึ้นมานี่ก็ขึ้นมานี่คือเก่า
ผมก็ใส่สามท่อน แม่นท่อนที่สี่ก็บ่ได้เอามา ลืมเอามาซ้ำว่างั้น
ว่าวัดดวง
วัดดวง
มีสองอย่าง มีหมัน
มันก็คือกันเบิดนั่นแหละ หม่องใดก็ได้
ขึ้นมานี่คือเก่าล่ะ นกโลนี่ล่ะ
อุ้ย
ใส่แนมบ่
กกลามหน่อยหมอขนาด โอ้ย
ยังว่าผมเห็นแต่ยืนใส่อยู่ว่ะสนุก
ตรงนั้นบ่เป็นตาไปใส่ดอกเพิ่นมา ผู้ช่วยมาเพิ่นมา
ครับ
บรรยากาศภูเขาพุ่นน่ะ
พุ่นล่ะ
ผู้บ่ได้มานำ
ไปเถียงนาเฮา
ไปครับ ไปกินข้าวเที่ยง
มา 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 ไปนำกัน
ครับ
นั่งเล่นอยู่
เล่นนะพุ่นนะครับ
แล้วก็บ่ต่อนกนี่ออกมาซองเอา เพราะว่าลงยาก
เอาครับผมพี่น้อง ลุ้นต่อครับผม เอาครับพี่น้อง หลังจากมาใส่เป็นที่เรียบร้อย มายามครับ <laughs> ยามแล้วเป่าลงเลย โอ้ย ให้อยู่มายามเร็วครับพี่น้อง โอ้ ของแท้ครับผม ให้อยู่บ่แม่นนั่นแล้วนกเขาดอกว่า แต่เป็นนกเขาครับ <laughs> มาติดได้ยังได้บาดนี่ เขากินนกคือกันละ คือเบิ่งอันนี้ก็ได้ครับผม เหมือนแต่เคยได้ ยังไงมาเขานกบาดนี่ นกเขาไหมครับ เบิ่งนะ มองตาแล้วรู้ใจตัวนี้ เอ้ย เบิ่งอาการนกคงก็สิบ่ตื่นปานใด บ่สู้นกกัน บ่สู้แล้วนกเขาครับผม แต่ก็สิตื่นเขาอยู่ผม โอ้ย ว่ามันอิหยังมาสีคือนกเขา เบิ่งดีๆ แม่มไล่อำอายอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ บ่ไหว บ่ไหวครับ ต้องย้ายหนีละ รู้สึกว่าหลายครับ บินอยู่นะ นั่น ทางเทิงพุ้นครับ ผมก็ว่าอยู่ นกผมคือมิดโดนแท้ ให้อยู่มาเบิ่งเร็วครับพี่น้อง จนว่ามันเหยียบพะเนียดไปแล้ว <laughs> โอ้ย เจอของดีเขาแล้วครับ 29 มื้อนี้ ก็อยู่ ดอกคูณยังมีเสียงขันอยู่ครับผม ของผมมิดก็ได้ย่างมาเบิ่งเลย จนเหยียบพะเนียดครับผม ใครอยู่ใส่ค้อนบินเหยียบครับพี่น้อง ค้อนที่ถ่ายมื้อเช้านี่ หลังบังดีอยู่ครับ มันเข้าบ่ได้ ถือว่ารอดตายไปสำหรับ 29 ครับผม เออ สุดยอดอีหลี ถือง่ายลงครับ เพราะเจ้าก็มาเสียหญ้าอยู่สวนเพิ่นนี่ ย้ายลงไปข้างใต้พุ้นละครับผมบัดนี้ บ่ไหว บ่ไหว เทิงหม่องอยู่ไกลครับผมพี่น้อง บ่ค่อยได้ยินเสียงนก ได้ยินเสียงค่อยๆ แทบสิเกือบบ่ได้ยินพุ้นละครับ ก็เลยโทรหาเซียนใหญ่ให้ย้ายลงไปนำกันพุ้นละครับ อันตรายครับ เอาตัวหลักมามื้อนี้ เออ เอาครับผมพี่น้อง ก็สิได้ปลดออก บ่กินนั่นหรอกครับ ใครอยู่มันบ่กินนก แต่ก็สิปล่อยแล้วก็สิย้ายหนีเท่านั้นแหละครับผม แต่เล็บมันหยุมไปแต่เก็บให้พี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่พุ่น เว้ย เอ้ย เอาครับผมพี่น้อง เดี๋ยวขอย้ายนกลงไปพุ่นละครับ ต้นอื่นก่อน ครับพี่น้อง ก็เจอกันช่วงบ่ายครับผม ย้ายมาอยู่กับเซียนใหญ่เนี่ย เอาเอียงตัวเบิ่งเอา
มันเข้าแล้วเนาะ
29 เอาย้ายเข้ามาครับ โอ้ พี่น้อง ตัวน้อยๆ นี่ นี่ครับ ตัวนี้ครับ แม่นๆ มันเข้าบ่
เข้าเลยเนาะ
ช่วงนี้เคยอยู่สูงเด้อครับ เต้นลงมาจังสิไกลแล้ว
สาวขึ้นยาวอยู่ใส่งับทั้งเครื่องบ่ได้
มันบ่เป็นแต่ใส่มันน้อยโพดงา นี่ซื่อๆผมใส่นะงายังเป็นแต่ว่าง
แต่ว่าเขาก็อยู่ต้นแหงเห็นมัน
ครับ
นั่นอยู่ต้นแหงลมนั่นนกเขา นั่น
โอ้มันจับอยู่ต่ำๆ
เออนั่นอยู่ต้นแหง
โอ้มันจับอยู่งาแห้งๆครับพี่น้อง นั่นครับ ต้นไม้แห้งๆล้มอยู่ไฮ่นานครับ <laughs> หม่องพาง <laughs> นี่กล้าขึ้นบ่ โอ้ เห็นตัวนกแล้วครับ มันจับงาแห้งอีหลีล่ะ
เออ นั่นดิ ปิ้นหน้าหานกนี่
พอได้ลุ้นครับพี่น้อง บ่เฝ้าบ่ได้ครับ ย่าน เห็นว่ามื้อเช้านี่ตัวอย่างแล้วครับผม ดีที่มันเป็นนกเขา นกผมบ่ตื่น มันเป็นปีกด่างอันว้าย ของแท้เลย ครับ เป็นดอกคูณก็ใส่นี่ โอ้ย พี่น้อง เขาตัวใดนี่เบิ่งจ่าอีหลี <laughs> เป็นดอกคูณแห่งคัก นี่กกนี่ นี่ กกน้อยๆนี่ครับ นะ กลางกล้องนี่ กกทมครับผม ใช้ดักอันนกบัก ตัวนี้มันเสียงได้เสียงใหญ่เลยเนาะครับ
เสียงกลางแจ้
เสียงกลางแจ้
กลางแจ้
เอาเบิ่งพี่น้องมันสิลง สิเข้าให้บ่ อยู่งาแห้ง
นกเสียงนี่มีซ้ำเสียงหมู่หมานนกโตเสียงนก
เสียงกลาง
ว่ามันเล่นดี คือบ่มีขัดนี่มันเฉย
มันโตมันตี้ครับ ว่าคือน้อง เดี๋ยวให้มันเข้าอีกหน่อยนึงครับผม มันสิขึ้นไหนบ่ จังว่าเข้ากันได้คู่นะ พี่น้องได้เบิ่งมันๆนำกัน นี่มันโดนพวกมันเถียงกันครับผม พี่น้อง สักครู่ครับ บ่าย 3 บ่าย 3 กว่า เกือบ 4 โมงครับผม เดี๋ยวนกลงครับพี่น้อง 4 โมงก็สิได้เดินทางกลับพอดี โอ้ บ่คือหรอกครับ สองเก้า หลังจากเจอนกของแปลกมื้อเช้านี่ เอ้ย บ่ค่อยเอาค่อยขันได้ครับผม เสียดายอยู่ครับ มื้อหลัง งวดหลัง งวดรุ่น เอาใหม่ครับผม บ่เป็นหยัง ดีที่นกบ่เป็นหยังครับ นี่กำลังเอาลงคือกัน สงสัยสิแห้วครับผม มื้อนี้แหกบ่มาตั้งแต่มื้อเช้านี่ละ <laughs> เฮ้ย กินง่ายแท้เนาะ ว่าสิจ้องเอานกภูไปเลี้ยงมื้อใด งวดใดก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย ภูเก่านี่ ต้องมีงวดที่ได้สักงวดนะครับผม ใส่กกน้อยๆ ครับพี่น้อง <laughs> เอาครับผม ขออนุญาตเอานกลงกันครับพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันช่วงสรุปคลิปครับ
ว้า เพิ่นเมียยังว่าเพิ่นไหวเมียก่อนแหม พวกเราไม่นี่ยังว่าป้องทางดีอยู่
เออ บ่หมาน บ่หมาน ตะโกนหมานวะเนาะครับ ได้สามตัว ตัวนกต่อเบิด
เจ้ามากที่ดี
เอา แต่ว่าเพิ่นเอาใส่แช่ไว้แล้วเพิ่นลืม
เอาครับผม พี่น้อง เดินทางกลับบ้านแล้วครับ สรุปแล้วก็บ่มีแต้ม ตัวนกอิหยังมันเหนียวอุบะ ภูเก่ามานี่ เอาครับ มาพอได้บรรยากาศกินข้าวป่า เดินทางกลับบ้านครับ ค่ำแล้ว โอ้
เขาบ่เลี้ยวน้องใหม่
โอกาสหน้าจังสิมายามเซียนยาใหม่ดอกครับผมบัดนี้ เอาครับพี่น้อง ผมกับเซียนใหญ่กับตะโกก็สิขอลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้แหละครับผม จังใดก็เจอกันคลิปหน้า สิได้มาไง <laughs> เขาต่อเขาเหลืองเพิ่นได้ได้บุ
มื้อใดว่างก็มาคือเก่าล่ะ
เอาครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้ครับผม จังใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามครับผม เป็นกำลังใจให้บ่าวอ๋องแชนแนลกับทีมงาน ที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่บ่าวอ๋องอัพลงครับผม สำหรับมื้อนี้ลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้แล้วครับผม มาตะโกสวัสดีครับผม
ดีครับ
เช่นเดียวดีครับ สำหรับมื้อนี้ขอขอบคุณครับผม